เราต้องปรับองศาดีๆนะครับผมนี่ฮะ ถ้าเราปรับองศาดีมันก็จะยึดได้เลยนี่ครับนะฮะ ไม่ร่วงด้วยนะครับผม นี่เป็นไงเป็นไง สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับช่อง Million Perfect อีกแล้วนะครับกับช่วงรีวิวสินค้านะฮะหลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะฮะกลับมาแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มีสินค้าตัวหนึ่งมารีวิวนะฮะไม่ใช่ตัวหนึ่งแต่เป็น2ตัวนะครับเพราะว่ามันมี2แบบนะครับก็จะเป็นที่ยึดมือถือนะฮะฝั่งนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ยึด iPad นะครับผม ของเราก็จะมีทั้งหมด4สีนะฮะมีสีดำสีชมพูสีขาวแล้วก็สีฟ้า นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ยึดมือถือฝั่งซ้ายมือของผมนะฮะแต่เป็นขวามือของคุณผู้ชมนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัววัสดุของมันนะตัวหนีบนะข้างล่างนี้จะเป็นตัวโฟมนะครับผม ตัวโฟมนะฮะเพื่อที่จะยึดเกาะได้แน่นนะครับผมแล้วก็ข้างบนนี้นะฮะที่ยึดมือถือนะฮะก็จะเป็นโฟมเหมือนกันนะฮะจะไม่ทำให้มือถือของคุณเนี่ยเป็นรอยนะครับผมผมลืมบอกคุณสมบัติของมันนะฮะคุณสมบัติของตัวนี้นะก็จะเหมาะกับคนที่ดูหนังนะครับผมหรือว่าดู Netflix ดู YouTube อะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่อยากจะใช้มือถือนะครับผมไม่ได้ใช้มือถือดูนะหมายถึงใช้มือของเราถือมือถือนะครับผม เพราะว่าเวลาเราดูหนังเนี่ยก็เป็นชั่วโมงให้เรามาถือนี่มันไม่ใช่มันเมื่อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถดูได้บนเตียงด้วยเพราะว่ามันสามารถหนีบบนเตียงได้นะเตียงใครที่มีที่หนีบเนี่ยหนีบได้หมดเลยนะครับแต่เตียงใครไม่มีก็อันนี้ก็ ลากโต๊ะมาหนีบเอานะเหมือนผมนะฮะตอนนี้ก็ใช้โต๊ะหนีบอยู่นะครับโอเคตัวนี้นะจะเวลาเรา ปลดล็อกมันเนี่ยหรือว่าเราจะง้างมันออกเนี่ย มันจะกว้าง12เซนนะฮะประมาณนะ12เซนนะฮะแล้วก็เอามือถือมาวางไว้อย่างนี้แล้วก็ให้มันหนีบอย่างนี้ ตัวนี้นะฮะก็สามารถยืดได้60เซนนะฮะตรงนี้ยืดยาวสุดเลยประมาณนะครับผม ก็ถือว่ายาวอยู่นะเนี่ย ยาวอยู่ยาวอยู่ แต่ตามจริงมันอาจจะไม่ถึงนะแต่ผมคาดประมาณว่าประมาณ60เซนนะครับแต่ก็ไม่มีใครเขายืดสูงสุดขนาดนั้นนะครับก็เอาประมาณนี้ก็พอนะครับเราก็ต้องตั้งองศาให้ดีๆนะครับอันนี้เป็นของมือถือนะครับผมเรามาตัดที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นของ iPad นะฮะ เหมือนกันเลยวัสดุคล้ายๆกันไม่คล้ายสิเหมือนกันเลยดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ก็มียางเหมือนกันนะฮะ ทำให้ยึดเกาะได้แน่นแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นยางนะครับผม ตรงนี้เป็นยางนะตรงนี้เป็นฟองน้ำผมพูดผิดฟองน้ำแต่ตรงนี้เป็นยางต่างจากอันนี้อันนี้ถ้าเราง้างมันขึ้นมามันจะเป็นฟองน้ำโหหนามาก เป็นฟองน้ำแต่ตรงนี้เป็นยางนะเพราะว่า iPad มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเขาเลยเอาเป็นยางไว้ให้นะเพื่อที่จะได้ยึดเกาะกับไอตัว iPad นี้นะครับผม โทษทีครับแล้วก็ยืดได้สูงสุดตรงนี้นะครับประมาณ18เซนนะครับผมก็สามารถยึดกับ iPad ได้เลยเดี๋ยวผมลองยึดให้ดู นี่ครับ เนี่ยมันอาจจะห้อยลงมาหน่อยเราต้องปรับองศาดีๆนะครับผมนี่ฮะ ถ้าเราปรับองศาดีมันก็จะยึดได้เลยนี่ครับ นี่ฮะ ไม่ฮะ ไม่ร่วงด้วยนะครับผม นี่เป็นไงเป็นไง ประมาณนี้นะครับก็ลองไปปรับองศากันดูนะครับผม จากประมาณนี้นะฮะมารีวิวตัวสินค้านี้คร่าวๆบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากราคาถูกด้วยนะครับผม ลองไปเช็คราคานะฮะลิงก์นะฮะเวลาใครจะสั่งซื้อนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้แคปชั่น YouTube นะครับผมแล้วก็มี Line แอดด้วยนะครับสามารถสั่งมาได้เลยนะครับผมราคาต่างกันไม่กี่บาทนะครับแต่ก็ใครอยากสั่งซื้อนะฮะลิงก์ด้านล่างนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook Page นะฮะเป็น Instagram นะครับเป็นLine แอดนะฮะสามารถแอดมาได้หมดเลยสั่งซื้อได้หมดหรือว่าจะเป็นทาง website Lazada Shopee นะฮะแล้วก็เป็น website ของทางร้านเรานะฮะผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดเนี่ยไว้ข้างล่างใต้แคปชั่นเลยนะครับหรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนดูจบนะฮะอย่าลืมนะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวของผมเดี๋ยว ผมจะมารีวิวเรื่อยๆและไม่ขาดหายแล้วก็สำหรับใครที่ออกไปข้างนอกนะฮะช่วงนี้โควิดนะฮะใส่หน้ากากกันด้วยนะฮะล้างมือบ่อยๆนะครับจะได้ไม่เป็นเชื้อโรคนะครับหรือว่าไม่ติดโควิดนะครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ